หน่อยค่ะนนท์
ค่ะ 11 11 ดิวเดตเชิญชวนเลย
ครับผม 11 11 ดีลเด็ดนะครับ Lazada นะครับ ก็จริงๆก็ ตัวผมก็รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นสงครามครั้งใหญ่ ในฝั่งของนักช็อปทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะชั่วโมงแรกๆ ชั่วโมงแรกๆ ถ้าเกิดว่าใครช็อปมาต่อเนื่องเนี่ยมันจะรู้ได้ว่ามันชั่วโมงเป็นชั่วโมงที่สำคัญมาก
อ่า
เพราะนั้นก็ไม่อยากให้พลาดกันครับ 11 11 ครับที่ Lazada นะครับ ใครที่มีสินค้าที่ถูกใจเล็งไว้ใน Lazada Add to cart กันไปเลยเรียบร้อยก็อย่าลืมไปกดออแล้วก็ชำระเงินกันให้ดี 11 11 นี้คุ้มค่าแน่นอน
แอบเปิด trick ของตัวเองได้ไหม trick เล็กๆในการแบบ
trick เหรอผมว่าชั่วโมงแรกก็สำคัญ ชั่วโมงแรกแต่ละร้านเขาก็จะงัดอะไรของเขากันก็แล้วแต่
อ่า
ชั่วโมงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า <laughs> เรานี่ดูดีใช้ได้
เอ
เราเป็นผู้
ใช่
อ
ชนะเหรอ
ถือว่าเราเป็นที่ต้องการนั่นแหละ
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าจริงๆก็ในฝั่งของผมก็มีสงครามของผมด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณแม่ด้วยใช้ account เดียวกัน
เอาเหรอคุณแม่
ใช่ใช่เพราะนั้นก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อีกวันที่ทุกคนรู้สึก happy แล้วก็สนุกไปด้วยกันใช่ในขณะเดียวกัน
อ่า
Lazada ผมเชื่อว่า Lazada ก็ยิ่ง happy ด้วยถ้าเกิดคนยิ่งมาใช้ในปีต่อๆไปมันก็ยิ่งสนุกมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
โอเค อ่าช่วงนี้เป็นนักร้องที่ฮอตที่สุดค่ะคิวงานเธอแน่นมาก
ไม่เลย
เออ
จัดการลำบาก
เออจัดการลำบากคือผู้จัดการ
คือมันมีงานแบบว่านานแล้วครับ
เออ
แบบในช่วงของแบบปี2ปีช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ที่มันต้องทยอยกันด้วยอะไรซึ่งมันก็ค่อนข้าง
อืม
ยากหน่อย แต่ผมว่าจริงๆตัวทีมงานของผมว่าจะเหนื่อยกันมาก
อืม อืม
ทีมงานเบื้องหลังก็ไปก่อนกลับหลังอะไรเงี้ย
อย่างตอนนี้มีทุกวันเลยไหมคะนนท์กับการร้องเพลง
อืม กำลังแน่น
<coughs>
แน่เห็นไหม
เข้าได้อีกครับ
เออ
เออยังมีเวลาอีกเหรอ
เขาได้อีกเหรอ
เข้าได้อีกเข้าได้อีก
เออ
เข้าได้อีกเข้าได้อีกเข้าได้อีกเดี๋ยว
เออ
ถามผู้จัดการนะคะว่าได้ชัวร์เนาะ
แต่เวลาแบบเออ
ใช่ใช่ผู้จัดการก็อาเจียนออกมาเป็นตารางคิวแล้วฮะตอนนี้
เออ เออ
แต่ก็รู้สึก happy นะ คือตัวผมก็รู้สึกว่าถึง10 ปีแล้วอ่ะเราทำงานแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อตรงไหนอ่ะผมก็รู้สึกสนุกอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกัน
อ่า เออ
เพื่อนๆในการทำงานเราจัดหาระบบที่ดีมากขึ้นในงานของเราได้มากขึ้นทำงานให้มัน ตรงกับ standard ที่เราต้องการได้มากขึ้นตัวผมก็ยิ่งรู้สึก happy แล้วก็ทุกที่ที่เราไปเรามีคนไปรอครับ
อืม
เพราะนั้นแบบ มันต้องทำให้ดีอะไรเงี้ยมันรู้สึกสนุกจริงๆ
อืมเวลาทำงานเยอะๆมันแบ่งร่างยังไงหนทุกวันเนี่ยแบบว่าคืองานทุกวันเลยอะไรเงี้ย
ทำงานเยอะๆเหรอ ยากไหมยากนะสำหรับนนท์นะสำหรับนนท์ยากไหมก็ยาก
เออ อืม
เพราะว่า มันยิ่งในตอนนี้เนี่ยมัน festival อะไรมันก็เยอะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นในแต่ละเวทีมันก็ค่อนข้างจะใหญ่เยอะอะไรเพราะฉะนั้นบางทีเล่นชั่วโมงเดียวมันก็ drain energy เราหมดเหมือนกันด้วยเวลาที่เราเจอคนได้เยอะอะไรแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมก็ยังรู้สึกว่า ผมก็ยัง happy นะ ถึงแม้ว่าพี่ๆศิลปินหลายๆคนจะรู้สึกว่าเราเอ้ยมันโหดได้ปะวะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม เออเออ
ตัวผมก็ยังรู้สึกว่าโอกาสอย่างนี้เราก็คงปีหน้าผมอาจจะ balance มากขึ้นกว่าเดิม อาจจะดูแลพ่อแม่มากกว่าเดิม
อ่า
เพราะว่าสองคนนี้ก็เริ่ม
อ่า
เริ่มอายุเยอะครับเริ่มอายุเยอะเริ่มเกเรกันเริ่มกินเริ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆเราก็ต้องแบบว่าคอยบอกคอยเตือนแล้วก็ผมรู้สึกว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเราเห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่ได้อยู่กับพ่อแม่ด้วยแหละเพียงแต่ปีนี้เราก็จัดการเคลียร์งานของเราด้วยที่แบบรับมานานแล้วรับปากเขาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เกเรเกเรเรื่องอะไร อ่า อื ม ทำงาน
แต่ว่าเรา
อืม
เพราะนั้นก็
ก็รู้ตัวใช่ไหมคะนนท์ว่าปีนี้อาจจะแบบโหมหนักหนักเกินไป
งานเออ
ปีนี้โหมเพราะว่า
อะไรเงี้ย
เออ
จริงๆมันคือเก่าด้วยครับมันคืองานที่แบบนานมากซึ่งลูกค้าก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะลูกค้าก็ใจเย็นใจแข็งมากไม่
อันมาด้วยอ่า อ่า
cancel เพราะเขากลัวไม่ได้อีกอะไรเงี้ย
เออ
เพราะนั้นตัวผมก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาก็ ให้ใจก็เลยอยากทำให้ดี
อ่า
แล้วเราเองแบ่งเวลานอนยังไงคะ
ผมแบ่งเป็น5นาที10นาที
อ๋อแน่เอาถือว่านอนละ
นอนนอนในรถเนี้ย
บนรถบ้างบนเครื่องบ้างอย่างล่าสุดเราไปเล่นพีพีก็บนเรืออะไรเงี้ย
เออ อื
ก็แล้วแต่
มมีอืมเรียกว่าคือไม่ว่าจะแบบนอนน้อยแค่ไหนอะไรแต่ขึ้นบนเวทีก็คือ5 4 3 2ได้เลยเออเออ
ได้ <clears throat> เพราะผมรู้สึกว่าคนก็พร้อมเราก็ต้องพร้อม
อืม
ใช่
อย่างบางคนเขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเสียงอะไรเงี้ยของเราไม่มีใช่ไหมนนท์
เออ
balance มากขึ้นเพราะว่าโดยเฉลี่ยตอนนี้นนท์ไม่ได้รับ <coughs> นนท์ไม่ได้รับ
<laughs> ย้อนแย้งอยู่นะ
ซึ่งเสียงมีปัญหาผมว่ามีแล้วแหละ
ย้อนแย้งเลย
ผมว่ามีแล้วน่าจะเป็นน้ำแตงโมเมื่อกี้นะ
เออ
หลักๆ balance มากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของแบบโชว์ด้วยอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้มันค่อนข้าง
เออ
เพลงเรามันค่อนข้างยากและหนักอะไรเงี้ยแล้วพอเรา
อืม
manage เวลาพักผ่อนไม่ได้มันฟื้นตัวไม่ทัน
อืม
ก็จริงๆก็ในฐานะที่แบบว่าเราเจ็บมาเยอะเหมือนกันในช่วงปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยส่องกล้องเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
เออ เออ
ส่องกล้องเป็นว่าเล่นคือดูเสียงเป็นแล้วอ่ะดูเสียงตัวเองอ่ะเป็นแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ต้องให้หมอดูแล้ว
หมอครับ หมอครับตรงนี้มันแดงนะตรงนี้มันบวมหมอบอกเอ้ยดูเป็นแล้วนะเนี่ย
คือเวลาแบบว่าหมอ
นี่รอบหน้านี่หมอส่องกล้องไปอย่างเดียวก็พอหมอส่งไปดูที่บ้านได้เลยอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเราก็ทักน้องๆไปอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเสียงแบบนี้มันเหมือนมีอาการบวมและแดงนะอะไร
ด้วยความที่มันเออ คือแค่น้องร้องร้องออกมาคือเรารู้แล้วว่าเสียงนะ
น้องพูดน้องไม่ไหว อย่างก่อนนั่นนี่ก็น่าจะเป็นน้องๆในค่ายนี่แหละครับ
อ่า
ก็ทักไปว่าน่าจะมีบวมมีแดงนะกลายเป็นว่า
อืม
ผู้เชี่ยวชาญผู้
มันเป็นจริงหมดเลย
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
เชี่ยวชาญ
แล้วเราก็ยิ่งรู้สึกไม่ดีใจเลยที่มันเป็นจริงตามที่เรานั่น
เสียง เออแผนปีใหม่มีแผนไปไหนไหมครับตรงนี้
ใช่ แผนปีใหม่เหรอครับ
ทำงานอย่างเดียว
ทำงานแน่
ก็จริงๆปีใหม่ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่เพราะว่า
อืม
งานมันรับไปแล้วฮะรับไปแล้วแล้วก็ผมว่าจริงๆก็น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าในส่วนต้นปีหน้าก็น่าจะเป็นอีกต้นปีที่สนุกอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ที่เรารับไว้แล้วนะครับก็อยากให้แบบ ตามดูกันให้ดีแล้วก็หยอดกระปุกเก็บค่าบัตรกันไว้ด้วย
เออ เอ
อะไรเงี้ยใช่
มีอีก
อมีอีก
อีกแน่นอน
ครับ
อ่า
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ